อยากดูจริงๆงั้นขออีก10
อยากดูจริง
ทีแล้วกัน
ครบแล้วแป้งอยากดู กลับบ้านไปก่อนเราอยู่แล้ว
กี้เราอยากจะขอลองคบดูเองได้ไหมอ่ะ
เอะแต่เราเห็นเธอมีแฟนอยู่แล้วนี่นา
เราเลิกไปหมดแล้วเราอยากคบกับเธออะ
แล้วเราจะเชื่อใจเธอได้
วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลิกไปเพราะใจบอก เลิกไปเพราะใจบอกแล้วทำไมมีใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด